รอยสักสำหรับใครบางคนคือชีวิต ความเท่ และความเชื่อ แต่สำหรับใครบางคนคือความสกปรก การขัดต่อจารีต และเป็นกลุ่มคนที่สังคมไม่ยอมรับ หลายครั้งที่คนที่มีรอยสักถูกตัดสินจากสังคมว่า อะไรทำให้คุณตัดสินคนที่รอยสัก ในหลาย ๆ ชนเผ่า การสักถือเป็นอารยธรรมและวัฒนธรรมของพวกเขา เรียกได้ว่ารอยสักถือเป็นสิ่งที่สำคัญต่อคนในเผ่าเป็นอย่างมาก และในประเทศไทยก็เช่นกัน ในสมัยก่อนก็มีการสักเพื่อความเป็นสิริมงคลและความสบายใจให้แก่ชายฉกรรจ์ที่จะไปรบ จนมาถึงปัจจุบันการสักถือเป็นศิลปะและแฟชั่นอย่างหนึ่งไปแล้ว แต่ก็มีหลายปัจจัยที่ทำให้คนกลัวคนที่มีรอยสัก เช่น ถ้าคุณเห็นผู้ชายคนนี้ ก็หล่อดีใช่ไหมล่ะคะ แต่ถ้าเป็นแบบนี้ล่ะ คุณคงจะรู้สึกกลัว รังเกียจ หรือไม่ชอบผู้ชายคนนี้ แต่ถ้ารอยสักเป็นแบบนี้ล่ะ ความกลัวของคุณก็คงจะลดลงใช่ไหมล่ะคะ หรือถ้าผู้ชายคนนี้มีรอยสักตรงนี้ คุณคงจะรู้สึกขยะแขยง และรู้สึกไม่ดีกับผู้ชายคนนี้มากแน่ๆ แต่ถ้าย้ายมาตรงนี้ล่ะ ตอนนี้ก็ไม่แย่เท่าเมื่อกี้ใช่ไหมล่ะคะ และถ้าคุณเห็นผู้หญิงคนนี้ล่ะคะ ก็น่ารักดีใช่ไหมล่ะคะ แต่ถ้าเป็นแบบนี้ล่ะ คุณคงมองเธอไม่ดีเลยใช่ไหมคะ ทั้งๆที่เป็นคนเดียวกัน แต่ความรู้สึกของคุณตอนที่เห็นกับไม่เห็นรอยสักก็แตกต่างกันใช่ไหมล่ะคะ คุณอาจจะคิดว่าคนที่มีรอยสักทุกคนเป็นคนไม่ดีไปซะหมด แต่คุณรู้หรือไม่ว่าบุคคลสำคัญของโลกหลายๆ คนก็มีรอยสักเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นนักการเมือง นักกีฬา นักประดิษฐ์ หรือดารานักร้องหลายๆ คนก็มีรอยสัก แถมยังมีความหมายดีๆกันทั้งนั้น และหลายๆ คนก็ได้ทำประโยชน์ให้โลกใบนี้ และยังได้รับความนิยมและการยอมรับ นั่นอาจเป็นเพราะว่าแฟนๆ เข้าใจและรู้ซึ้งถึงอุปนิสัยของพวกเขา ก่อนที่พวกเขาจะมีรอยสักเสียอีก ในหลายๆ ครั้ง คนบางคนถูกจำกัดสิทธิ์เพียงเพราะพวกเขามีรอยสัก ถูกห้ามไม่ให้เข้าเรียนอาชีวะ ไม่สามารถเป็นแอร์โฮสเตส หมอ ทนายความ ตำรวจ หรือกระทั่งในบางบริษัท ทั้งๆที่มีความสามารถมากมาย แต่เพราะรอยสักทำให้คนเหล่านี้ดูไม่น่าเชื่อถือเท่าคนที่ไม่มีรอยสัก กลายเป็นว่าคนเหล่านี้ถูกตัดสินตั้งแต่แรก และถูกสังคมจัดสรรไว้อีกระดับซะอย่างนั้น แต่มันคงไม่ยุติธรรม ถ้าเราตัดสินใครสักคนแค่รูปลักษณ์ภายนอก เพราะในสังคมก็ยังคงเห็นผู้ร้ายที่มีหน้าตาเหมือนผู้บริสุทธิ์ มาถึงตรงนี้ คุณคิดว่ารอยสักหรืออคติกันแน่ที่เป็นตัวปัญหา สุดท้ายนี้ ดิฉันไม่ได้ส่งเสริมให้ทุกคนไปสัก ไม่ได้บังคับให้คุณมาชอบหรือมารักคนที่สัก แต่แค่ต้องการให้ทุกคนมองคนที่อุปนิสัยและการกระทำ หากเราเข้าใจและยอมรับในความแตกต่างของกันได้ ทุกคนก็จะมีที่ยืนในสังคมอย่างเท่าเทียมกัน